ว้าว โอ้ my god โอ้เย่ไปเรื่อยๆ โอ้เต็มผมเลย ได้บ่ล่ะ ได้ครับ คุณนะครับ นั่งพับเพียบแล้วครับ อากาศร้อนเนาะ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่นะครับ แถวคือกัน รังบ่ใหญ่ปานใด ขาว โอ้ พี่น้อง รังสุดท้าย ต้องถืกเลข สาธุ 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 ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกแล้วก็พรานต้นนะครับ มื้อนี้ก็มานำต่อคือเก่านะครับ แต่ว่าพรานต้นลาวล่วงหน้ามาก่อนนะครับ มื้อเช้านี้นะครับ ลาวก็มาพ้อแล้วนะครับ
หนึ่งรังครับ
หนึ่งรังอยู่ในนี่ครับ นี่ครับ ตั้งอยู่แปนๆ ตั้งดินเลย บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ แต่ก็เอานะครับ น้อยๆ แน่อย่าว่ากันนะครับ พอแต่ได้ครับพวกผมครับ <laughs> 3 ขีด 4 ขีดก็เอา นี่ตั้งกล้องนะครับ พรานต้นนะครับ พรานต้นติ๊กต็อก เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้ครับ ใคร ที่เล่น TikTok ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ พรานต้นครับ เมื่อย ย่างเข้ามาไหม เดี๋ยวมื้อนี้ลุยต่อยาวๆ พี่น้องครับ ถ้าฝนบ่ตกเนาะ มีน้อง FC บอกว่าสอนหาต่อได้ สำหรับผมบ่สอนเด้อครับ ครับ
หัดเอา
เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าหาแบบนี้นะครับ วิธีการหาต่อของพวกผมนะครับ ก็หาส่องกล้องอ่อยเหยื่อไปซะแล้วครับ เดี๋ยวไปสังเกตเบิ่งกันว่ามันสิพ้ออีกบ่นะครับ เดี๋ยวจกฮังนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจกต่อกันเลย กูกู พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันฮังต่อที่เป็นแบบใด ฮังบ่ใหญ่ครับ แต่ถือเป็นฮังแรกมื้อนี้เนาะครับ ดีกว่าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ละฮังนะครับ โอ้ แต่ฮ้อนขนาดเลย เบิ่งแดดโลดพี่น้อง โอ้ โคตรร้อน มาแล้วครับ ฮูมันอยู่ทางใดวะ สงสัยตะกิ้งออกมาบ่ ถางออกครับ ถางออก หลุมน้อยนึงนะครับ ต่อหัวเสือมันบ่ค่อยหลุมหลายครับพี่น้องครับ แบบนี้แหละครับ โอ้ ว้าว โอ้ ว้าว ว้าว ว้าว
โอ้ my god.
โอ้ เย่ ตอด นี่ ทางดีๆ นะครับ นั่นครับ นี่สิหลุมแต่ช่วงแรกนี่แหละครับ ตัดทั้งที่ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือช่วงนี้ เอา นั่นเลยครับ ประมาณลูกบาศก์ นี่ครับ โอเคครับ ทั้งที่ครับ เดี๋ยว เห็นบ่ ฮากไม้เนี่ย ฮากที่เพิ่มเถอะ นี่อีกครับเนี่ย นี่อีกครับ นี่อีก มันจอง มันจองอยู่ไหม นี่บ่
นี่เหมือนแล้ว
โอเค นี่เด้อ แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวแกะนะครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะนะครับ โอ้ บ่แจ่มปานใดนะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ นั่นน่ะ โอ้ เมื่อยครับ อากาศร้อนเนาะ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่
โอ้
ฮังตั้งดินนี่มันมักบ่งามนะพี่น้องเด้อ บ่คือฮังสูงนะครับ ได้จัก 3-4 ขีดอยู่นะครับ
งามเติบอยู่นี่
งามเติบอยู่ โอเค แจ่มๆ ครับ นี่ครับ ฮังแรกครับ ของมื้อนี้เนาะครับ ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่พ้อก็เบิ่งแต่ฮังนี่แหละครับ <laughs> ไป โก้โก้ หลังจากที่เอาต่อฮังแรกนะครับ เฮาก็มาเลาะหาส่องนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ เทคนิคก็คือนะครับ อย่าว่าสอนนะครับ บอกว่าแนะนำดีกว่านะครับ สำหรับน้องๆ ที่อยากลงตามหาต่อนะครับ ถ้ามีกล้องส่องทางไกลนะครับ เฮาก็มาหาส่องนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งนำจั่งซี้นะครับ พื้นที่ที่เฮาส่องได้นะครับ เป็นป่าเฮาก็ออกไกลๆ จักหน่อยนะครับ ทิวไม้แบบนี้นะครับ
อย่าไปจอบเบิ่งผู้สาวเด้
<laughs> เฮาก็หาเบิ่งโตนะครับ ต่อนะครับ ถ้ามันกลับฮังนี่มันสิบินช้าๆ ครับ บินตรงนะครับ สังเกตเบิ่งโลดนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหากินนี่มันสิบินแซวไปทั่วพี่น้องครับ บินเร็วๆ นะครับ ไผหาเป็นแล้วก็สิฮู้จักนะครับ แนะนำสำหรับน้องๆ ที่บ่รู้นะครับ ถ้ามันกลับฮังมันสิบินตรงช้าๆ เอื่อยๆ ครับ ตืดไปเลย ถ้าบินต่ำๆ เลียดๆ ไปนี่ฮังมันอยู่ไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดมันใกล้ฮังแล้ว ธรรมชาติของต่อมันสิทั่งขึ้นอากาศครับพี่น้องครับ มันสิสูงขึ้นไปจั่งซี้เลยนะครับ ให้เบิ่งนะครับ ส่องเบิ่ง ตัวใดมันทั่งขึ้นไปนี่ ฮังอยู่ต่อหน้าแน่นอนนะครับ เฮาก็ใส่กล้องส่องนะครับ ถ้าบ่เห็นก็หยับเข้าไปใกล้ๆ หรือไปดักทางก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิเห็นมันลงฮังนะครับ ง่ายๆ นะครับ ต่อนะครับ มันบ่เลี้ยวบ่หยังนะครับ ถ้าเกิดมันกลับฮังนะครับ ถ้าให้ง่ายไปกว่านั้น เฮาก็เอาเหยื่อล่อนะครับ ต่อนะครับ เหยื่อล่อจับเวลา ถ้ามันไปโดน มันก็อยู่ไกลแด่ครับ ไปแป๊บเดียวมันก็อยู่ใกล้นะครับ แต่ถ้าเกิดเฮาอ่อยเหยื่อได้ เฮามีกล้อง เฮาสิได้ทิศทางครับพี่น้องครับ เฮาก็นำไปดักเอานะครับ แบบนี้นะครับ แนะนำไปนะครับ ง่ายๆ นะครับ ต่อกลับฮังมันสิบินช้าๆ ใกล้ฮังมันสิทั่งขึ้นอากาศนะครับ ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเฮาไปส่องต่อกันอีกครับ ไป มาอ่อยจุดเก่าคลิปก่อนพู้นนะครับ ก็ป่ามันสูงครับ พู้นครับ พานต้น <laughs> ถึงยอดบักข่าพู้นครับ มื้อนั้นหักแล้ว มื้อนี้สูงกว่าเก่าอย่าหักเด้อ เดี๋ยวรุ่นเบิ่งกันพี่น้องสิเห็นอีกจากครั้งบ่นะครับ อากาศก็ร้อนหลายครับ โอ้ เมื่อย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  โอ้ยอยู่นี่ก็มีตัวกินอยู่เนาะครับ นี่เนาะ เดี๋ยวรุ่นกันเบิ่งครับ พ้อฮังบ่ <laughs> นี่ครับ โอ้โห หำถูลงมาเลยนะครับ
ส่งผมขาดหมด
พ้อแล้วท่านว่าหนึ่งเส้นทางตรงนี้เป็นตาได้ลุ้นอยู่นะครับ
เป็นครับ 100% ครับ
พรานต้นบอกนะครับ 100% ท่านว่าเดี๋ยวเฮานำไปเบิ่งกันพี่น้อง สิอยู่สูงอยู่ต่ำสิเอาได้บ่ ซุ้มเก่าก็ลังไปนี่นะครับ ในสวนเขานั่นก็
ค่อยไปนำ
คุยบ่ได้นะครับ
ค่อยไปนำทางนี้
ฮังนี้ก็
เอาทางนี้ก่อน
มีอีกเส้นหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นสวนเพิ่นอยู่ทางพุ่นไหมครับ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งฮังที่พอสิเอาได้ก่อนนะครับ หวังว่าสิบ่แม่นสวนไผอีกเนาะครับ นี่กินเต็มเลย จัดไป ไปพุ่นก่อนนะครับ โก้โก้ กะนำมานะครับ ที่พรานต้นเห็นลงนะครับ เดินเบิ่งเมอยู่ตั้งโดน ได้ยินเสียงเอื้อนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ที่เป็นแบบใด โอ้ แต่มีผึ้งด้วยเนี่ย วางใดเกาะ ทางใด มันผึ้งอยู่ต้นบักขามนี่ดิ เสพรานต้นอยู่ทางใด อยู่ทางต้นบักขามติ โอ้ ผมก็ไปหาผิดสวนเว้ย ออกขวาซั่นว่า <laughs> มาซ้ายคักๆ
แล้วมันกล่องเนาะ งงไหม
เฮ้ยครับ
นี่
มันน่า โอ้ ห้ามเติบ โอ้
เป็นโล
เกียวเกียวเกียว สิได้เป็นโลอยู่วะ
สั่งเป็นทางขึ้นเหรอ
<laughs> โอ้ นั่นนะครับ ซ้อนแสงเด้อเด้อพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่นบ่
ว้าย แตกมาใส่ผมเด้อ เอาแบบใดบ่เนี่ย
โอ้
เป็นน้ำบ่เนี่ย
ห้องกะใจอันคอเกาะไหม ผมเห็นมันขึ้น
โอ้ มันนี่เนี่ย ต้นมะขามน้อยเนี่ย ฟันนั่นเลยน่ะ แม่น แม่น ฟันเลย
ผมเห็น
โอเค เห็นแล้วครับ ฮังนี้นะครับ พรานต้นเห็นลงนี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ อีกฮังหนึ่ง มื้อนี้ครับ เป็นฮังที่สอง โอ้ ช่างบ่มีผึ้งอยู่นี่เลยเนาะ ฟุกยังคักเลยเนี่ย จัดไปพี่น้อง เตรียมลุยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เอาอย่างอื่นอาจสิได้ถอดชุดเอานะครับ แต่เอาต่อนี่ต้องใส่ชุดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ขอให้ขาวอากลาก ผู้ใดก็ถามชุดนะครับ ชุดนี้สั่งมาจากพรานแม็กนะครับ ช่องแม็กทีมล่าผึ้งล่าต่อนะครับ ไปค้นหาใน YouTube เอาโลดนะครับ พรานแม็กนะครับ เราก็จดลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ชุดนะครับ อาจจะทำขายแบบจริงจังแบบบ่ต้องรอคิวก็ได้นะครับ ต่อจากนี้นะครับ ขายดีหลายครับ ผู้ใดก็อยากได้นะครับ แจ๋วๆ ไปเดี๋ยวไปลุยกันนะครับ สักครู่ครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ ลุยฮังสองนะครับ โชคดีอยู่ เป็นตาเลย เป็นตาตัดได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ต่อนะครับ เป็นหนามบ่วะ บ่เป็น นี่เขาเตรียมสถานที่สำหรับ TikTok อีกแล้ว พรานต้น TikTok ด้วยครับ อย่าลืมครับ กดติดตามครับ ใครชื่นชอบ เดี๋ยวผมไปเลื่อยง่าบักขามก่อน เอาลงมานี่เลยนะครับ นี่ครับ แจ๋วๆ เลย สักครู่ครับพี่น้อง ขึ้นต้นมะขามน้อยมาเนาะครับพี่น้องครับ ต่อกะแตกฮังมาแล้วนะครับ ต่ออยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวเลื่อยง่านี่ให้มันหย่อนลงไปทางล่างนะครับ เดี๋ยวเลื่อยสักครู่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับ
นี่ครับ ต่อก็อยู่ตรงนี้ครับ อันนั้นพี่หนุ่มตัดแล้วครับ ตัดถึกง่าบ่เนาะมื้อนี้ เข้าบ่เลยอ่ะ ใช่ โอ้ เต็มผมเลย
โอเคบ่
โอเคครับ โอเค
ว่าสิบ่บุบเด้อ
ผมบ่บอก ผมย่านแต่บ่ลงอ่ะ ผมว่าแล้ว
บ่ขาดว่ะ
<laughs> ตัดง่านี่ไปเด้อ ผมว่า
ดึงฮอดแล้วนะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
โอ้ ฮอดอยู่
โอเคบ่
โอเค
ฮะ
โอเค เอาอาจจะได้เบิ่งฉากเด็ดๆ โอ้ บ่แม่นว่ะ <laughs> มันจะตกหัวปวกเด้อ นี่ครับ ฮังต่อ ก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับ
เอ๊ะ
อยู่กับน้ำวะผมมา
มันคือบ่ลงวะ
อยู่กับน้ำวะ
เดี๋ยว
อืม
ต้นน้ำเจ้
แม่น เฮีย ไอ้ตรงดึงเฮียเฮีย
เฮ้ย
นี่แหละ ลงแท้แตกบัว กันไกลบ่
อยู่กับน้ำแท้วะ
ไม่เอา
เดี๋ยว หายใจบ่ออก
เฮ้ยบ่ น่าสนใจนะ
เปลี่ยนมือก่อนครับพี่น้องหายใจบ่ออกไหม ทั้งแตกครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ลงไหนวะ อ้าวบ่ลง
อันใด
บ่ลงวะ โอ้สุดผมครับ
เดี๋ยวเบิ่ง ต้นใดวะ
ฮับเด้อ
ฮะ
ฮับเด้อ
ยังเกาะ
ฮับต่อนี่เด้อ
โอเค
เอาก็บ่ลงวะ
งาเทิงเด้อ งาใดอีก เอาวางวางวางเลยบ่ตกหรอก ลงมาบ่เนี่ย
โอเค
โอ้เอายากพี่น้อง อยู่กับน้ำเนี่ย นี่เด้อครับ โอ้ได้ยังบ่เนี่ย เดี๋ยวแกะเบิ่ง สักครู่ครับ
คือบ่หนักวะ
เดี๋ยวไปแกะข้างนอกครับ
เปียงนึงหายไปไสวะ
ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หันมาทางพี้ให้ผมเลยครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ เขียวคือกัน ยังบ่ใหญ่ปานใด ขาวอยู่นะครับ พอได้ป่นเนาะครับ คักอยู่ พี่เด้อเพ นี่อีกนะ อยู่กับหนามไหม นี่ ฮังที่ 2 มื้อนี้นะครับ โอ้ เมื่อยขนาดเลยผมมาอยู่เทิงอะ หายใจบ่ออกไหม ได้บ่ ได้บ่ได้ โอ้ หนามเลยนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค
ระวัง
ระวัง ระวังก็ถอยแล้วผมอะ ผมถอดหมวกเลยเด้อเนี่ย แก้ว โอ้ย เหี่ยตัวหนึ่ง บ่เป็นหยัง เหี่ยตัวหนึ่ง อู้หู นางพญา นางพญา
นางพญา
จับโซ่เลยครับ นี่เด้อพี่น้อง นางพญาตัวใหญ่กว่าต่องานนะครับ ไป
ไป ขึ้นทาง ขึ้นทาง
พรานต้นก็ปล่อยคืนฮังไปแล้วนะครับ เอาตัวนี้ออยผมเด้อเนี่ย ได้บ่ ค่อยๆ เดี๋ยวแตก สิบ่งาม
มันกับหนามเนาะ
แม่น
อู้ อดมองอยู่นี่ปะ
ฉีก ฉีก โอเค โอเค ค่อยเก็บเอานั่นนะ เกี่ยวอยู่ครับ ไปเลยครับ
นี่เด้อ นี่เด้อ
แก้ว นี่เป็นฮังที่ 2 นะครับ ดีบ่ดีอาจได้สองฮังแค่นี้นะครับ มื้อนี้นะครับ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเด้อ จั่งใดผู้ใดชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ พรานต้นกับติ๊กต็อกนะครับ อุ้ย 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 เกี่ยวครับเกี่ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อด้วยครับพี่น้องครับถ้าบ่ได้จังใดอาจจะจบคลิปด้วยครับ ไป โก้โก้ หลังจากได้ต่อฮังสองนะครับพี่น้องครับเราก็มาเลาะซองกันอีกนะครับ แดดฮ้อนๆนี่เลยครับ <laughs> ส่องไปนะครับ น้ำปลาน้ำอากาศ แบบนี้นะครับ วิเคราะห์เอานะครับมันบินเข้าหรือบินออกนะครับหรือหากินนะครับอย่างที่ผมบอกครับบินเข้ามันสิบินซ่าๆนะครับบินตรงเลยนะครับ เขาได้เส้นทางเขาก็ไปดักนะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปรุ่นเอาอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวส่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พออีกครั้งนึงนะครับบ่อยากปิดคลิปแบบนายแงงไหม <laughs> โก้โก้ เลาะมาจนบ่ายแก่ๆสีแรงแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ มาอ้อยตัวอยู่นี่กับพานต้นนะครับ พานต้นอ้อยอยู่พูนนะครับผมอ้อยอยู่นี่ ได้คนละตัวกัน เดี๋ยวคอยเบิ่งสิได้บ่ไปตายเสียแล้วซั่นวะ <laughs> คอยเบิ่งตัวพี่ครับแบบ หวังว่าสิได้จากครั้งนึงนะครับได้จาก3ครั้งก็ยังดีนะครับครั้งน้อยๆ พอได้ค่าน้ำมันค่า แนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตบ้านนอกนะครับก็เบียดเบียนธรรมชาติได้จากน้อยนะครับ <laughs> บ่มีงานเฮ็ดนะครับ ขาดแล้วพันต้นขาดแล้ว ขาดแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับเห็นบ่เห็นบ่ บินไปหาพันต้นแล้วไปทางใด มันเอาเหยื่อไป ดัดแปลงอยู่นะครับ ต่อมันเอาเหยื่อไปดัดแปลงมันกัดใหญ่โพด มันบินบ่ขึ้น เป็นหยังบ่เนี่ยคือแล่นบ่เนี่ย ไปแล้วติ ไปบ่ ทางใด เอาค่อยเบิ่งรอบสองซะนะ ถ่าก่อนพี่น้อง หลังจากที่อ้อยอยู่ตรงพุ่นนะครับกับพานต้นครับนำมานะครับมีสายหนึ่ง บินเข้าบ้านเขาตรงนี้นะครับ เขาก็บ่เอานะครับ แต่มีอีกสายหนึ่งลงพุ่นนะครับ แต่อันนี้นี่ฮือฮือฮือแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน เอาสันว่า ก็มีรุ่นได้หังที่3อยู่นะครับมือนี้นะครับ แต่มั่นใจ 100% นะครับลงตรงนี้นะครับแต่พอมองหังมันแล้วแม่มันสิลังลงนะพี่น้องครับแทงลงจึกๆเลย
ครับบ่แม่น เหมารถมาหาผมรถครับบ่แม่นน่ะ แม่นคัก
ไปครับไปเบิ่งกันหังที่3เอา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับหังที่3นะครับน่าสิอยู่ต่ำๆครับเสียดายบ่มีกล้องซูมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแม่มันขึ้นมันลงนะครับ เห็นอยู่ไกลๆนะครับ
ดิ
ซื้อได้
โอ้มันคือไปทางพุ่นบ่
อ้อมไปนี่แหละ
ไปลง
อยู่นี่แหละเนี่ยตัวหนานี่แหละเตะหางมันก็ตุ้มซั่นวะ
โอ้ไปลง พูดนะทางมันน่ะ
ฮะ
พูดทางมันน่ะ
ก็ผมบอกแล้วคือบ่ไปทางพุ้น
ไปถึงไปจนนำ
<laughs> ผมเป็นผู้ตามเนาะ อย่าเฮ็ดหางแตกเด้อ
อย่าปากแห้งครับอย่าปากแห้งมันคือ
เอาอีกแล้วครับ ต่อสิตื่นซั่นวะ
โอ้พูดอะตั้งต้นพูดอะโอ
ตั้งดิน้ดิ
บักใหญ่เลยโอ้ยเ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 อ้ย
เอาแล้วครับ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  เฮ้ย
ว้าย รอบแรกครับไอ้ จึงจึง
สุดยอดเลย โอ้กะห้ามอยู่นะครับ โอ้มือนี้ได้แต่ต่ำๆนะครับ
โอ้ยอย่าเข้าใกล้หลาย
ตั้งดินกวดปวดเลยเดี๋ยวไปเอาสุดมาจก ห้างสุดท้ายของมือนี้นะครับเดี๋ยว ห้างอื่นค่อยว่ากันอีกนะครับ แรงเร็วนะครับโอ้โหสักกระเดียมนะครับไปครับพี่น้องเอาสุดนะครับ
ระวังดี
ไปครับพี่น้องพร้อมลุยครับห้างสุดท้ายมือนี้ครับห้างที่3
เดี๋ยว
go go
มากล้องอ่ะ ไอ้ไปอุดผมไม่ใช่เหรอ
มันสิอุดมันไว้ก่อนนะครับซื้อใดละหังอ่ะ
นี่
ฮะ
ตัวนานนะพูด มานี่เราบ่แย่บ่มักแย่ครับเรามักอุด <laughs> เห็นบ่ล่ะ ได้บ่ล่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยว เอาไอ้ตัดรถ
เอาก็ตัดเนี่ยนิ่มไม่ค่อยตั้ง
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวสิอุดไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ แล้วเราก็สิ ปล่อยสัตว์ปีกเอาบุญนะครับมื้อนี้ <laughs> ค่อยๆค่อยๆ มันสิบ่เข้าคอนเซปต์ ก็เป็นฮังสุดท้ายของมื้อนี้นะครับก็สวยงามอยู่นะครับ ขนาดก็โอ้ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ดูนะครับนั่งพับเพียบแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดแต่งสถานที่สักครู่ครับพี่น้องครับ
ออกมาออกมาออกมา
สาธุ
สาธุ
โอ้ เห็นว่าไหม สาธุ โอเคนะครับ ได้เวลาแกะนะครับ มาเบิ่งกัน งามบ่ ว้าว โอ้ โอ้ พี่น้อง ฮังสุดท้าย ส่ำถืกเลข
โอ้ คักอยู่ครับ
คักอยู่ คักคักคักละเว้ย เหี้ย โอ้ แจ๋วๆ เลยครับ โอ้ เอาไปเบิดนี่แหละ เอาใส่ถุงไปเบิดนี่เลย แม่นครับ แกะแม่นออกดีๆ
เดี๋ยว
นี่หยังเบิดเนี่ย นี่หยังวะ อะไร
โอ้ สัมผัสเอง
ยกโซ่ ยกโซ่ เดี๋ยวเอาไปเบิดนี่เลยนะครับ กะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฮังสุดท้ายของเฮาเกียวๆ เลยนะครับ เกียวๆ เลย จังใดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคก ไผชื่นชอบนะครับ ผู้ใดบ่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนพรานต้นกับติ๊กต็อกนะครับ จัดไปเล่าแดนะครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ